สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ผมก็จะมาแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ครับผม งวดวันที่ 2 นะครับ เดือน 6 นะครับ 2566 นะครับกับผมไปฟังคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับครับ มาดูแนวทางนะครับ ผมก็จะได้นะครับ แนวทางผมก็จะได้นะครับเด่นที่ 8 นะครับรอง 3 นะครับกัน 2 นะครับ ครับผมชุดวินผมก็จะได้ 8 3 7 2 นะครับ 6 1 นะครับ 5 0 นะครับ 1 7
ดีนะมีคนจัดให้อะไรเพียบ
7
ใช่น้องน้องแม่เขาไงน้องแม่ทางพ่อทั้งน้องเมียทาง
พร้อมทุกอย่าง
รอบนี้นะครับ
พ่อเขาไงเขาแกไม่มีลูกชาย
ผมก็ ชอบที่ 3 นะครับชอบที่ 3 แล้วก็
ตอนแรกเขาจะบวชให้น้องชายเขาที่
ตัวกันนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องเขาพอดีเขาไม่ยอมเลิกยาเสพติด
อืม
ก็เลยขันมาเอาตังค์ไอ้ต้อมเลยบอกเอาต้อมขึ้นมาบวชให้หน่อย
ตัวกันนะครับ ครับผม ครับผม
แกมีสวนทุเรียนอยู่ระยองเยอะรวยแกรวย
8 6 8 1 นะครับแนวทางนะครับ 8 5 8 7 8 2 8 2 นะครับส่วนตัวรอง 3 6 3 1 3 5 3 7 3 2 นะครับ ส่วนตัวกันนะครับ 5 2 2 6 7 5 2 1 7 6 1 7 นะครับ ส่วนสูตรที่ 2 นะครับ
แกน่าจะบนบานอะไรไว้แหละนะจะบวชพระให้หนึ่งรูปอะไรอย่างเงี้ย
สูตร 2 ผมได้ที่
เพราะแกทำสวนทุเรียนอ่ะ
รูด
วันนั้นไม่ใช่ธรรมดานะต้องมีเงินขั้นต่ำเงินเจ้าของก็ประมาณ150,000ขนาดที่ผมบวชลูกชาย
9 กับ 1นะครับ ในชุดบินนะครับ
ยิ่งบวชต่างจังหวัดยิ่งเขาเป็นระดับผอโรงเรียนด้วยไง
91 นะครับ 80
รู้จักคนใหญ่คนโตยิ่งนะ
นะครับ 79 นะครับ
ยิ่งรู้อยู่สมัยทุกวันนี้เราไปหวังซองหวังอะไรหวังเนี่ย
6 6 นะครับ
เขามาช่วยงานแล้วเราจะไปกล้าไล่เขาเลยบทแล้วก็ต้องมาเสิร์ฟ
6 นะครับ 6 8 นะครับชุดวินนะครับ
แถบวันนั้นซื้อมาถูกเท่าไหร่วันก่อนอ่ะ
ครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ อาจจะ เสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับ วันที่ 31ที่ผ่านมานะครับวันที่
ดีแล้วมีคนทำให้
31ที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้ให้แนวทางนะครับเพราะว่าผมเดินทางไปทำงานอยู่ที่ ทำภาษีให้ลูกค้าอยู่ที่เชียงรายนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ครับผมตามนี้ผมก็อยู่ที่
จะได้ดีขึ้นได้นู่นนี่
อยู่ ร้านนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบสูตร2ก็ตามได้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ